สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันภัยสุดคุ้ม ชุดสีโรคคลาสสิก โทร ศูนย์ สอง สอง แปด ห้า แปด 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 เปปทีนขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการสอบ เปปทีนอยากให้ทุกคนมีความคิดดีๆทุกวัน ของขวัญที่ส่งถึงกันได้ทุกวัน กิฟฟารีน Gifts for Life ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย รุดหน้าสู่อนาคต
ยี่สิบ ปีที่แล้ว ตอนนั้นคุณปรีชาเนี่ยอยู่สายข่าวอาชญากรรมนานหรือยังคะ
ตอนนั้นเป็นนักข่าวกรมตำรวจได้ประมาณสักสามไม่ต่ำกว่าสาม สามถึงห้าปีโดยประมาณนะฮะสมัยพลตำรวจเอกแสวงธีรสวัสดิ์เป็นอธิบดีกรมตำรวจตอนนั้นคือต้องเรียกว่ากรมตำรวจเนื่องจากว่าเพิ่งเปลี่ยนเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อไม่ไม่นานมานี้
ค่ะ
ครับ
แล้วก็พอเกิดข่าวนี้ขึ้นคดีเพชรซาอุ ตอนนั้นนี่เป็นข่าวใหญ่ขนาดไหนคะ
โอ้ใหญ่มากครับเพราะว่าคือคือมันมีข่าวเนี่ยออกมาอยู่ สองสาม ช่วงคือช่วงที่หนึ่งก็คือว่าเป็นข่าวสังหารเจ้าที่ทูตซาอุหนึ่งคนก่อน
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นจึงจะมีเรื่องของการโจรกรรมเพชรซาอุและหลังจากนั้นก็จะมีฆ่าสามเจ้าที่ทูตซาอุและหลังจากนั้นก็จะมีอุ้มฆ่านักธุรกิจซาอุ
แล้วก็พอเกิดกรณีเพชรซาอุขึ้นเนี่ย ตอนนั้นคือฮือฮามากไหมคะ
ฮือฮามากครับเพราะว่าคือคนคนเดียวไงคือมันมีความมันมีสองฮือฮาฮือฮาหนึ่งคือคนคนเดียวเนี่ยเอ๊ะทำไมโจรกรรมมาได้เยอะขนาดนั้นมากมายขนาดนั้น ฮือฮาอันที่สองคือทีมที่ตามจับนั่นก็คือเป็นทีมที่ฮือฮาเมื่อเขาเรียกว่าสิงห์เหนือคือพลตำรวจโทชลอเกิดเทศถูกยืมตัวมาช่วยไปตามเกรียงไกรเตชะม่งโจรนักโจรกรรมรายนี้มาดำเนินคดีหน่อยก็ใช้เวลาไม่นานนะครับเขาไปเขาก็ไปตามคุณเกรียงไกรกลับมาดำเนินคดีได้
เขามาปุ๊บเขามาที่บ้านผมเลยตำรวจเข้ามาในลักษณะแบบไม่ได้แต่งตัวตำรวจเอารถจอดไปที่อื่นด้วยเข้ามาประมาณสามคน
อืม
แล้วก็มามา
มาถึงก็พูดอะไรครับ
มาถึงก็มาพูดกับน้าว่ามาหาเกรียงไกรเที่ยวเล่นๆใช่ไหมเที่ยวเล่นๆก็จะพาไปทำงานซาอุด้วย
อืม
พอดีวันนั้นไปดวงชะตาผมท่าไหนไม่รู้ดวงชะตาฟ้าลิขิตท่าไหนไม่รู้ทุกวันผมจะนอนตื่นสายมากเพราะว่ามีเงิน ผมคิดตอนนั้นนะเพราะว่ามีเงินอุ้ยลำบากมานานแล้วงั้นเถอะนอนตื่นโน่นสิบโมงเช้าโน่นอะไรเงี้ย วันนั้นมันไป สังหรณ์ใจท่าไหนไม่รู้ตื่นเช้าหน่อยตื่นประมาณแปดโมงเช้า แล้วก็กำลังไปอยู่ใต้ถุนบ้านอยู่ใต้ถุนบ้านมันก็เตี้ย
อืม ครับ
ก็มองผ่านใต้ถุนบ้านก็มีเห็นคนเดินขึ้นมาผมก็อยู่ใต้ถุนบ้านอยู่ยังไม่วิ่งหนี แล้วขึ้นมาเขาเขาแบบยังไงส่ออาการอย่างเงี้ย
อืม
รองเท้าก็ไม่ถอดเลยขึ้นไปบนบ้านเลย ผมก็อยู่ใต้ถุนบ้าน ก็ถามแฟนผมยังไงไปไหน ยังไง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  ทีนี้เขามาเปิดดูห้องน้ำเพราะว่าลูกผมอยู่ห้องน้ำ
อืม
เปิดดูปั้ง ออกอาการแบบลักษณะที่ว่าถ้ามีเกรียงไกรก็อย่างนี้เลยอย่างนี้ก็
อืม
ผมก็รู้ โอ้คงจะเลี่ยงนั้นละมั้งนะ
หมายความว่าเห็นจากใต้ถุนมองขึ้นไปเห็น
ใช่มองเราอยู่ใต้ถุนมองผมอยู่ใต้ถุนมองแล้วก็ใต้ถุนแล้วก็ตรงตรงห้องนอนพอดีเลยมันเตี้ย
อืม อืม
เขาเดินไปในห้องผมปุ๊กปักปุ๊กปักเขาไปค้นในที่นอนผมเลยสลัดที่นอนดังบุบบับบับผมลุกผมวิ่งเลยคราวนี้ตอนนั้นท่านชะลอเป็นคนจับ
อืม
เขาก็ปลอบใจผมว่า
แล้วคุณชะลออยู่ที่เกิดเหตุด้วย
ครับอยู่ที่ครับครับ
อยู่ที่นั่นเลยที่โรงแรมนั่นเลยใช่ไหมครับ
ครับเขาเป็นคนพาลูกน้องเขาไปจับ
อืม
เขาก็บอกผมว่าอืมไม่ต้องกลัวหรอกเกรียงไกรมึงไม่ตายแต่มึงต้องติดคุกแต่คงติดไม่นานหรอกบอกคดีลักทรัพย์ผมก็ดีใจขึ้นมา
อืมแล้วก็แล้วก็เอาตัวคุณเกรียงไกรมาไปกรุงเทพเลยใช่ไหมครับ
เอ่อหลังจากนั้นก็พาตัวผมมายึดเอาของบางส่วนที่ขายในเถินเนี่ย
อ่า
เสร็จแล้วก็กลับกรุงเทพ
ตรงนี้ฟังดูเหมือนเรื่องนี้ก็น่าจะจบแล้ว ถูกไหมคะ
ไม่จบ
จับขโมยได้ อ่ะ ของกลางอยู่ไหนเดี๋ยวว่ากัน แต่ว่าอ่ะจับ
อืม
จับ จับตัว ตัวแสดงเอกเลยของเรื่องนี้ได้แล้วว่าไปขโมยมาแล้วก็จับ
ครับ ครับ
ก็น่าจะจบ แต่เรื่องมันไม่จบใช่ไหมคะเรื่องนี้ยาวเหลือเกิน
ไม่
มันเกิดอะไรขึ้นอีกอะคะ
โอ้โฮ ถ้า คือไม่จบเนี่ย ประเด็นสำคัญที่สุด คือเอาเริ่มจากความไม่พอใจของซาอุก่อนนะที่
ค่ะ
ร เริ่มไม่พอใจนะ เนื่องจากว่าทางไทยทำไมไม่ยอมส่งคุณเกรียงไกรไปถูกดำเนินคดีที่นู่นล่ะ
อ่า เขาข้องใจ
อันนี้ นี่ได้เริ่ม เริ่มข้องใจแล้วในกระบวนการยุติธรรมบางส่วน
ค่ะ
หรือทางการของซาอุดิอาระเบียนั้นเคยเสนอที่จะเอาตัวคุณเกรียงไกรเนี่ยกลับไปที่ซาอุดิอาระเบียเพื่อไปทำแผนหรือเพื่อที่จะไปให้ทางตำรวจซาอุเนี่ยเขาสอบปากคำเนี่ยคุณเกรียงไกรไม่ยอมไป
ครับผมไม่ยอมไปเพราะ
ทำไมไม่ยอมไปครับ
เพราะว่าผมก็ยังรักชีวิตผมอยู่แล้วก็ผมก็ไม่เต็มใจทางด้านกฎหมายของเขาด้วยว่าจะให้ความเป็นธรรมไหม
อืม อืมอืม
เขาก็มาเกลี้ยกล่อมทางอืมรวมกระทั่งนายอำเภอเถินหรือไม่ก็
อืม
ปลัดกระทรวงมหาดไทยแล้วก็รองอธิบดีอะไรอย่างเงี้ยมาเกลี้ยกล่อมผม
อืมอืม ครับ
เกลี้ยกล่อมทุกวิถีทางเขาบอกว่าผมก็ถามถึงสาเหตุว่าจะเอาผมไปทำไมเขาบอกว่าจะเอาไปชี้แนวแนเออชี้ว่าทำยังไงเข้าตรงไหนแล้วก็ขายของให้ใครบ้างที่ซาอุจะได้ตามไปเอา
อืมอืม อืม
อีก อีกประเด็นหนึ่งที่เมื่อกี้ที่ อ่า ถามคือในเรื่องของว่า เอ๊ะ มัน มันความวุ่นวายที่เกิดขึ้น คือในเรื่องของมันมีการยักยอกเพชรของกลางกันเยอะมาก
อืม
เยอะจริงๆครับ คือมันไม่รู้ว่าใครเป็นใครไง คนที่เกี่ยวข้องกับวงการเมือง ข้าราชการระดับสูงก็ถูกพาดพิง อีกหลายๆคน
ที่จะมีข่าวออกมาใช่ไหมคะว่า
ที่ ที่มีข่าวออกมาเป็นระยะๆเลยครับ
มีปาร์ตี้บ้างอะไรบ้าง
ว่าปาร์ตี้เพชร ปาร์ตี้อะไรกันสารพัดอย่าง ซึ่งก่อนที่จะนำมาแถลงข่าวที่กรมตำรวจ ก่อนที่นักข่าวจะเห็นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือเขาบอกปาร์ตี้กันมาไม่ต่ำกว่าสามรอบอะ
โอ้โฮ
รอบที่หนึ่งก็คือว่าพอจับได้ปุ๊บ โอ้โห ดีใจ บางคนเนี่ยวิ่งขึ้นไปหาเพชรที่ถึงจังหวัดลำปางก็มี บางคนเนี่ยถึงขนาดขั้นว่า อ้าว เดี๋ยวเอามาแวะแถวซอยแถวแถวพหลโยธินต้นๆก่อนนะ ล่าสุดก่อนที่จะมาถึงโต๊ะแถลงข่าวของกรมตำรวจก็คือว่าที่สนามม้า นี่ครับไม่รู้ว่าใครต่อใครเข้าไปดูกันแม้กระทั่งนักข่าวบางคนยังถูกพาดพิงเลย ว่าเออไปมีส่วนพัวพันกับปาร์ตี้ตรงนี้ด้วยหรือเปล่าจริงๆตอนที่มาแถลงข่าวที่กรมตำรวจตอนนั้นเนี่ยนะครับพลตำรวจแสวงธีรสวัสดิ์เป็นอธิบดีกรมตำรวจตอนนั้นเนี่ยยาวเลยนะ นี่ผมเห็นด้วยกับตาเองตัวเองไงว่าไอ้เพชรแต่ละส่วน ในกลุ่มนักข่าวยังคุยเอ๊ะมันเหมือนเพชรที่อยู่ที่ซื้อขายกันแถวพัดพงเลยเนี่ย พัดพงคือหมายว่าเพชรกระจอกกระจอกอ่ะ
คือของปลอมค่ะ
ของปลอมอ่ะฮะก็มันมันทำไมทำไมซาอุใช่อย่างนี้ด้วยเหรอ พูดกันถึงขนาดนั้นนะเป็นโต๊ะนี่ยาวประมาณเกือบสิบเมตรอะโต๊ะเครื่องเพชรนั้นนะแต่มันทำไมมีเหมือนของปลอมเยอะจังเลย
ก็ปลอมจริงๆ
ก็ปลอมจริงๆ
แปลว่าปลอมตั้งแต่เอามาโชว์ถูกไหมคะ
ถูกแต่ไม่มีไม่มีใครรู้ไงไม่ไม่มีใครฉงนใจไงแถลงข่าวเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะ ก็มีการแพ็คตัวเนี้ยเข้าคล้ายๆกับกึ่งๆตู้เซฟเอาไปขัง ในห้องขังของกองปราบปราม มีลูกกรงมีตำรวจนั่งเฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีลายเซ็นของตำรวจซาอุดีอาระเบียเซ็นด้วย แล้วก็มีตำรวจไทยเซ็นอยู่ด้วยเพื่อแพ็คติดไว้อย่างดี แต่ขั้นตอนนั้นมันเลยไปแล้วมันมีของปลอมอยู่ในนั้นเรียบร้อยหมดแล้ว สาเหตุที่รู้ว่าของปลอมเพราะว่างี้อยากจะแสดงความจริงใจอยากจะ ผูกสัมพันธไมตรีให้ฟื้นกลับคืนมาอีกก็พยายามที่จะให้พลตำรวจโทชลอเกิดเทศพร้อมด้วยภรรยาคือคุณมิเชลเกิดเทศในตอนนั้น เอาเพชรไปคืนเพื่อหวังที่จะดึงความสัมพันธ์กลับคืนมาปรากฏว่าเอาไปคืนโอ้โหดีใจพลตำรวจโทชลอเนี่ย เขาเรียกเกือบจะได้ เขาเรียกอะไรนะสรรเสริญให้เป็นชีคอ่ะ
โอ้โห ยกย่องเลย
ใช่
ให้เป็นชีค
สุดท้ายกลายเป็นชิคหาย
เรื่องอมเพชรเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าคุณชลอตอนนั้น เน้นมากว่า ว่าเรื่องเพชรเนี่ยนะคะว่าเป็นเป็นของกษัตริย์ ขอให้คืนเป็นสิ่งสิ่งที่คนธรรมดาเนี่ยไม่ควรที่จะมี เพราะว่าอันนี้เป็นของสูง แล้วคุณชลอคุณชลอพยายามให้ทำให้ให้ดีที่สุดที่จะทำได้ แล้วก็ตัวเองก็พอใจว่าทำดีที่สุดแล้ว แล้วก็ได้ชื่อเสียงให้ประเทศ เราก็ไปคืนที่ที่ริยาดเขาก็ได้เหรียญเหรียญมาจากจากในวังนะคะ
แล้วทีนี้สิ่งที่เขาอยากได้คืนมากๆ Blue Diamond
Blue Diamond
มันก็หายไปแล้วหรือเปล่าตอนตอนวันที่คุณปรีชาไปดูที่เขาแถลงข่าวยังมีไหม
มันมันไม่สามารถจะรู้ได้ไงว่าไอ้บนโต๊ะนั่นคือ Blue Diamond หรือเปล่า ซึ่งซึ่ง คุณโคจาตอนนั้นเป็นอุปทูตอยู่เนี่ย
ค่ะ
คือเขาเองเขาก็ไม่สามารถที่จะตอบได้ว่าเออบนโต๊ะนั้นมี Blue Diamond หรือเปล่า แต่คาดว่าไม่น่าจะมีละเพราะว่าถูกคุณสันติศรีธนขันธ์เนี่ยเขาคาดว่าเป็นคนนี้ตัดตอนไปก่อนละ
คุณปรีชาพอทราบไหมคำว่า Blue Diamond เนี่ยพูดพูดกันจริงๆหน้าตาเป็นยังไงฮะ
คือคือคุณโคจาเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้นี้มันชื่อ Blue Diamond แต่คือมันเป็นถ้าเกิดโดยรวมๆก็คือเป็นเพชรเม็ดเม็ดกลางเนี่ยนะเป็นสีน้ำเงิน
อ่าตามชื่อ
ล้อมรอบด้วยด้วยด้วยเพชรที่อีกสารพัดหลากสี จนแบบเป็นคล้ายๆสร้อยระย้ามาอยู่ในมือของพ่อค้าเพชรเมืองไทยปุ๊บมันถูกแปลงร่างไปหมดแล้วไงจนจำไม่ได้แต่ถ้าเกิดเป็นเพชรเม็ดใหญ่จริงๆที่อยู่กลางนั้นเขาบอกว่าถูกทำตำหนิด้วยแสงอินฟราเรดซึ่งไปที่ไหนๆถ้าหากว่าเข้าในเครื่องเขาเนี่ยเขาสามารถรู้แล้วว่านี่คือของเขา
ค่ะ เชื่อว่าในช่วงนั้นเนี่ยก็คงมีการประกาศแล้วว่าใครเอาเพชรอะไรไปเนี่ยเอามาคืนหน่อยเถอะเพื่อประเทศไทย
มีครับ มีครับในยุคของพลเอกประชาพรหมนอกแล้วก็พลตำรวจตรีวรรณรัตน์คชลักษณ์ที่เป็นผู้ผู้การกองปราบตอนนั้น
ค่ะ
ก็พยายามที่จะระดมเอาเพชรไปให้ประเทศซาอุอีกครั้งหนึ่งก็คือประกาศไปผ่านสื่อเนี่ย
ค่ะ
หลายรายการที่คืนมา ที่รับคืนมา คืนมาโดยที่ว่าเอาไปแขวนใต้ต้นมะขามบ้างเอาไปทิ้งไว้ตรงต้นไม้
ใต้ต้นมะขามที่ไหนอะ
สารพัดที่ถนนวิภาวดีก็มีครับแล้วเสร็จปุ๊บตอนนั้นเป็นยุคที่ คือเหมือนกับเริ่มเริ่มกระแสที่ดังขึ้นมาแล้วคำพูดที่ทุกคนมีความรู้สึกกลัวคือว่าเพชรเนี่ยมีอาถรรพ์นะ เป็นของเขาก็คืนซะคืนซะอย่าอย่าเอามาเก็บไปเลยเวรกรรมก็เยอะตามทันทุกวันนี้คุณเกรียงไกรยังยังสะดุ้งสะดุ้งอยู่ตลอดเวลา
อืมอืม
แม้กระทั่งนักข่าวผมเนี่ยนะฮะตอนที่เขาออกจากคุกมามี นักข่าวของโต๊ะอาชญากรรมโต๊ะเดียวที่ได้มีโอกาสไปคุยคุณเกรียงไกร
ค่ะ
คุณเกรียงไกรมีอาการหวาดระแวงมากถึงแม้ว่าตัวเองจะติดคุกติดอะไรแล้วหวาดระแวงอันนึงคือว่าเอ๊ะจะมีตำรวจจับเขาส่งไปให้ประเทศซาอุดำเนินคดีอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าเนาะ
อืม
เอ๊ะทำไมเรื่องนี้ไม่เงียบสักทีเนาะ แล้วก็ นักข่าวเข้าไปเนี่ยรู้จักบ้านรู้จักอะไรหมดพอไปถึงปุ๊บเนี่ยเขาก็ทำเป็นว่า ไม่อยู่ในบ้านแต่จริงเขาก็อยู่บนบ้านนั่นแหละก็พอไปถึงปุ๊บไปพยายามถามคุณเกรียงไกรมีความกลัวถึงขนาดขั้นว่าคุณจะมาเอาอะไรกับผมอีกเอาปืนมาจ่อหัวนักข่าวผม จากนั้นก็ก็สนิทกันนะนักข่าวกับคุณเกรียงไกรนะตอนนั้น
ก็คุยกันรู้เรื่องละ
คุยกันรู้เรื่องแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มาคุยกับผมที่กรุงเทพ
ค่ะ
ก็ตอนนั้นก็คือ ก็ก็มีความ กลัวอะไรหลายๆอย่างคุณเกรียงไกรเห็นได้ชัดเลยแต่ว่าชอบอันหนึ่งคือชอบดื่มสุรานิดนึง ก็จะพูดอะไรทุกอย่างออกมาหมด
อืมอืมอืมแล้วก็เอามาเจอท่านทูตโคจาด้วยถูกไหมคะในรายการ
ใช่ครับ ในรายการครับ
แล้วก็มีการขอเหมือนขอโทษขอขมากันด้วย
โอ้คุณเกรียงไกรกราบขอโทษที่เท้ากราบเท้าเลยนะ
ไปเช้า
คือการขอขมานี่เขาทำยังไงกันไม่รู้
แล้วแต่ดิแล้วแต่คือแล้วอยู่ที่ใจเรา
ก็แล้ว กราบเท้าขอโทษอย่างนี้ก็ได้ฮะ
ครับครับ
อ๋อ
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
แต่นายก็สบายใจขึ้นนะ
ครับ <chuckles>